สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่บริเวณแขวงบางยี่ขันนะครับในเขตบางพลัดของกรุงเทพมหานครนะครับก็เป็นเขตที่ตั้งอยู่ในย่านฝั่งธนบุรีของกรุงเทพครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพามาชมบรรยากาศของเนี่ยครับด้านหน้าคือโบสถ์สวนสวรรค์ครับตรงจุดตรงนี้เนี่ยเขาเป็นโบสถ์ร้างครับหรือว่าเป็นวัดร้างครับก็คือวัดที่ไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ที่วัดนะครับ ด้านหน้านี่ก็เขียนคำว่าโบสถ์สวนสวรรค์นะครับหรือว่าเสิร์ชสวนสวรรค์ครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของที่เป็นประวัติของโบสถ์สวนสวรรค์ให้ได้อ่านกันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ได้ฟังกันนะครับก็เป็น โบสถ์ที่ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแถบย่านบางยี่ขันเนี่ยครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของสะพานพระรามแปดนะครับส่วนใกล้ๆกันเนี่ยก็คือในส่วนของวัดคฤหบดีครับก็ถ้าเดินลัดเลาะเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย บริเวณหลังวัดคฤหบดีครับก็จะเจอกับพวกริมคลองนะครับเป็นคลองเล็กๆกับทางทิศตะวันตกครับแล้วก็จะเจอป้ายเล็กๆตรงนี้ครับก็คือทางด้านของซอยสวนสวรรค์นะครับ แล้วก็เป็นที่ตั้งของวัดร้างครับที่ยังมีร่องรอยของงานก่อสร้าง เกี่ยวกับวัตถุโบราณนะครับ สำหรับวัดสวนสวรรค์เนี่ยมีปรากฏชื่อในแผนที่กรุงเทพฉบับพิมพ์พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดครับจนถึงพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับก็หมายถึงช่วงเวลานั้นเนี่ยที่วัดเนี่ยยังน่าจะมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะครับแสดงว่าวัดสวนสวรรค์แห่งนี้เนี่ยเพิ่งจะถูกทิ้งร้างมาประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้วครับส่วนเรื่องประวัติว่าสร้างขึ้นเมื่อใดหรือว่าใครเป็นผู้สร้างวัดสวนสวรรค์ขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่พบหลักฐานที่แน่ชัดครับแล้วก็ไม่พบเอกสารชิ้นใดกล่าวถึงครับดังนั้นจึงต้องอาศัยข้อมูลครับจากสิ่งที่เห็นภายในวัดครับเป็นการกำหนดอายุสมัยครับ เนี่ยคือประวัติโดยคร่าวๆนะครับของ โบสถ์ร้างที่วัดสวนสวรรค์นะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของพระพุทธรูปครับที่ประดิษฐานอยู่ใน โบสถ์สวนสวรรค์ครับก็คือทางด้านของหลวงพ่อดำนะฮะซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับแล้วก็มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นะครับ ครับบริเวณด้านนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นเขตชุมชนนะครับ ก็สังเกตนะครับจะมีเป็นพวกบ้านเรือนของ บรรดาชาวบ้านเนี่ยอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นครับคือผมเดินเข้ามา ที่ซอยวัดสวนสวรรค์เนี่ยเดินเข้ามาจากบริเวณปากทางก็คือซอยจรัญสนิทวงศ์สี่สิบสี่ในเขตบางพลัดนะครับเนี่ยครับสังเกตตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลำคลองเล็กๆนะครับที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับซอยวัดสวนสวรรค์นะครับ ก็เดินจากปากซอยครับมาที่ตรงในส่วนของโบสถ์สวนสวรรค์เนี่ย ก็ระยะทางนี่ก็ประมาณหนึ่งกิโลกว่านะครับ แต่ถ้ามาจ้างวินมอเตอร์ไซค์เหมามาเนี่ยก็จะใกล้กว่านะครับ แล้วก็จะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับ เนี่ยคือบรรยากาศของ จุดทางเข้าภายใน โบสถ์ ร้างนะครับที่วัดสวนสวรรค์นะครับ ก็จะผ่านเป็นย่านของ ชุมชนนะครับ ที่ชาวบ้านเขาอาศัยอยู่กันนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศด้านหน้าของโบสถ์สวนสวรรค์นะฮะ จะมีรูปภาพของหลวงพ่อดำนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์สวนสวรรค์แห่งนี้ครับ ก็สังเกตนะครับว่ากระเบื้องนี่ก็จะเป็นกระเบื้องดินเผานะครับ มีความเก่าแก่พอสมควรเลยนะครับ เขาว่าว่าด้านบนเนี่ยก็จะมีพวกบรรดารากไม้หรือว่าเถาวัลย์เนี่ยปกคลุมนะครับ ซึ่งแสดงถึงว่า เป็นโบสถ์ที่มีความเก่าแก่นะครับ นี่คือบรรยากาศ ของด้านในนะครับที่ โบสถ์สวนสวรรค์ครับ ตอนนี้นี่น่าเสียดายครับที่เขาปิดประตูเอาไว้นะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้ครับเนี่ยแต่จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีเป็นพระพุทธรูปอยู่ด้านในครับ ก็คือทางด้านของ หลวงพ่อดำนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในโบสถ์สวนสวรรค์แห่งนี้ครับ แล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธา ของบรรดาชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่ในย่านของ แถวแขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนะครับ คือเรียกว่าชาวบ้านแถวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ มีความเคารพศรัทธาใน พระพุทธรูปของหลวงพ่อดำกันอย่างมากเลยนะครับ หลายคนนี่ก็จะเข้ามากราบสักการะมาขอพรนะเพื่อให้ตนเองเนี่ยประสบพบเจอกับความสำเร็จหรือว่า ประสบพบเจอกับสิ่งที่โชคดีไปตลอดชีวิตนะครับ นะครับ ก็เขาจะล็อก เอาไว้ครับไม่สามารถเดินเข้าไปได้ครับ แต่ก็เป็นโบสถ์ที่ไม่ได้มีลักษณะใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับก็เป็นช่วงเย็นนะครับ ลักษณะของตัวโบสถ์นะครับ ก็สันนิษฐานว่าโบสถ์แห่งนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงสมัยที่ กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นราชธานีของไทยนะครับ ด้านนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของรอบข้างของตัวโบสถ์สวนสวรรค์นะครับ ฝั่งนี้นี่จะเป็นในส่วนของแผนผังโบราณสถานวัดสวนสวรรค์นะครับ ก็จัดว่าเป็นโบราณสถานของชาตินะครับสำหรับโบสถ์สวนสวรรค์นะครับ นะครับก็หมายเลขหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของตัวโบสถ์นะครับ แล้วก็เส้นทางรอบๆเนี่ยก็สามารถเดินไปยังสะพานพระรามแปดได้นะฮะ นะครับด้านหน้าก็มีเป็นรูปของหลวงพ่อดำนะครับ แล้วก็มี เป็นรูปภาพของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับก็สำหรับโบสถ์สวนสวรรค์เนี่ยปัจจุบันก็ได้รับการดูแลจาก ชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ครับช่วยกันดูแลปรับปรุงบูรณะนะครับซ่อมแซมนะครับทำให้โบสถ์แห่งนี้เนี่ยยังเป็น สถานที่ที่ให้คนทั่วไปเนี่ยได้มามาเที่ยวชมนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นนะครับ ได้มา เที่ยวชมบรรยากาศของโบสถ์สวนสวรรค์นะครับสถานที่เก่าแก่ที่ยังคงเห็นเป็นสภาพอยู่ในปัจจุบันครับ แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะ เป็นวัดร้างไปแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ สามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้ครับ ตอนนี้นี่ผมมายืนถ่ายอยู่บริเวณ ด้านหน้าเนี่ยฮะสังเกตนะครับ ลักษณะนี่ค่อนข้างจะทรุดโทรมลงไปอย่างมากนะครับ แล้วก็จะเป็น ลักษณะที่ ค่อนข้างจะเก่าแก่นะครับ หลายอย่างนี่ก็ดูใกล้จะพังทลายลงมานะครับแต่ชาวบ้านนี่เขาก็ยังช่วย อนุรักษ์กันเอาไว้ครับสำหรับโบสถ์สวนสวรรค์นะครับ เอาครับก็คงประมาณนี้ครับสำหรับโบสถ์สวนสวรรค์ครับหรือว่าวัดร้างสวนสวรรค์ครับที่ตั้งอยู่ที่แขวงบางยี่ขันในเขตบางพลัดของกรุงเทพมหานครครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ